สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะคะ วันนี้มาพบกับพี่อ้อนนะคะ และพบกับแผนกน้องใหม่ของเรานะคะ ชื่อว่าแผนก อี เอ็ม เอส ค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับแผนกนี้กันค่ะ แผนกที่ว่าเป็นแผนกน้องใหม่เนี่ยแผนก อี เอ็ม เอส เนี่ยคือแผนกอะไรคะ
ค่ะ ก็แผนก อี เอ็ม เอส นะคะ ย่อมาจาก Emergency Medical Service ค่ะ ซึ่งเป็นแผนกที่ออกตรวจผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุนะคะ แล้วก็ออกรับผู้ป่วยรวมไปถึงเอ่อผู้ป่วยทั่วไป แล้วก็เคสที่เกิดจากอุบัติเหตุค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเคลื่อนย้ายอย่างผิดวิธีค่ะ
ค่ะ
บรรเทาอาการปวดของผู้ป่วยค่ะ หรือจะเรียกง่ายๆก็คืองาน Ambulance นั่นเองค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าการเรียกรถ Ambulance นะคะ จากโรงพยาบาลเนี่ยดีกว่าการที่เราขับรถพาผู้ประสบอุบัติเหตุมาที่โรงพยาบาลยังไงบ้างคะคุณหมอ
สำหรับการเรียกรถ ambulance ออกไปรับในที่เกิดเหตุนะครับก็เหมือนการการยกโรงพยาบาลขนาดย่อมๆไปไว้ในที่เกิดเหตุนะครับซึ่งจะมีประโยชน์ในการกู้ชีพผู้ป่วยนะครับในกรณีที่มีเกิดหัวใจหยุดเต้นทำให้มีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มมากขึ้นหรือลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยหรือว่าการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุได้นะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราโทรเข้ามาเรียกรถ Ambulance นะคะ ตอนนี้ทางโรงพยาบาลของเรามีเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังจากที่โทรเรียกเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
หลังจากโทรเข้ามาเบอร์นี้นะครับก็จะมาติดที่ศูนย์รับแจ้งเหตุของเรานะครับพอติดแล้วก็จะมีการแบ่งประเภทของความรุนแรงของผู้ป่วยนะครับแล้วก็จะจัดทีมออกไปรับคนไข้ในที่เกิดเหตุนะครับโดยจะมีผมซึ่งเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินออกไปรับคนไข้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ของเราที่มีความพร้อมในการตรวจวินิจฉัยแล้วก็จะส่งข้อมูลกลับมาโรงพยาบาลนะครับเพื่อให้ทางโรงพยาบาลเตรียมรับคนไข้เพื่อดูแลต่อในโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
โอ้โห อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นการปฐมพยาบาลและรักษากันเบื้องต้นตั้งแต่อยู่ในรถเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทำให้คนไข้เนี่ยหรือผู้บาดเจ็บเนี่ยมีโอกาสสูงต่อการรอดชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ ถ้าเราต้องการเรียก Ambulance อี เอ็ม เอส ต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอ
ผมโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด เก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หรือใครไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถ add ไลน์ Official เราไว้ได้นะครับ
ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่าลืม add ไลน์ Ambulance อี เอ็ม เอส ติดไว้ในมือถือนะคะ รวดเร็วปลอดภัย
ไว้ใจให้เราดูแล
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ